สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเฟซชาวเรียวชาว YouTube ชาวไลน์ทุกๆท่านครับมื้อนี้ก็สิพา เอ้ยมื้อนี้นับพ่อนาคเต้ยธีรภาพเกลือท่านก็สิพามาเบิ่งบรรยากาศในงานครับ นี่ครับก็จะเป็นบริเวณ สถานที่เต็นท์นะครับสำหรับแขกผู้ที่มาร่วมงานนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เต็นท์รวมๆ6หลังด้วยกันครับ เดี๋ยวก็จะพาเขาไปเบิ่งสถานที่ทางใน นี่ก็จะเป็นทีมงานนะครับ ที่เจ้าภาพได้จัดหามาให้ซอยงานครับผม มือหนึ่งในน้องโน่ครับ
หาตัวยากเลยดิ
หาโตยากครับ แต่ละมือแต่ละเว้นบ่ได้อยู่บ้านเพิ่นว่า
ความบ่อยู่ดิ
เอานี้ครับก็จะแม่นทีมงานเจ้าภาพคือกันนะครับ พวกเป็นหลานสาวนะครับ
ต่อเสียบไตแม่เอ้ย สวัสดีค่ะ
นี่ก็จะพาเขามาเบิ่งด้านในครับ นี่ก็จะเป็นมิ่งนะครับ ขออภัยที่
เดี๋ยว
บันไดบัง
ทีดึงข้างหลังไปที่นึง
นะครับ นี่ละนะครับประมาณนี้ครับ
จะฝากเสียบเด้อ
ครับผมนี่ก็จะเป็นบริการเอ้ยบ่อิหยังก็จะเป็นบรรยากาศในครัวนะครับก็ตามนี้
บริการ เอาขวานมาตีเลยเด้อ
ละนะครับ ถ่ายเป็นช็อตเป็นช็อตไปนะครับ มื้ออื่นก็สิมีหลายช็อตครับพ่อแม่พี่น้องครับ ก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ